อะไร แต่ว่าพอมันทำมาแล้วก็ ก็เลยอาจจะนั่นไปบ้าง แล้วก็มีพวกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ไอ้พวกที่มาวิพากษ์วิจารณ์ มันก็ได้แก่ ตัวของเขาเอง ใครมาติยังไงก็โดนนะคนนั้นโดนตามๆกัน แม้แต่ผู้ชายจะไปหาปลา ก็มาพูด เออพอพูดแล้วก็โดนเป็นไงปัสสาวะไม่ออกเลย <laughs> เป็นอย่างนั้น ก็แต่ว่าเรานี่แหละ พอเห็นอะไรเขาก็ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ก็เลยบอกว่าปากเนี่ยสำคัญของเขาทั้งหมด พูดดีเป็นสิริเป็นมงคล ไอ้คนหนึ่งมาบอกขี่มอเตอร์ไซค์มา เป็นคนอยู่ที่วัดเขา ตอนนั้นจะมาไปอยู่ที่วัดเขา แล้วก็กลับมา แต่วันนั้นเขาก็เลยมาบวชหน้าที่วัดนี่ เขามาก็บวชก็มาบอกไอ้นั่นมาก่อน มาติก่อนพอขากลับไป รถไม่ติดเลย เลยต้องเดินจากที่วัดไปถึงตลาดแต่พันดำ พูดไม่ดี <laughs> พอพูดไม่ดีไม่ยังไงเนี่ยเลย พอเดินไปถึงโน่นก็นึกถึงขึ้นได้ โอ้เมื่อกี้เนี่ยไปพูดไม่ดีที่วัดตะเคียนเลื่อน เลยนึกเลยยกมือไหว้ เลยเครื่องรถก็ติด พอติดแล้วก็ไม่บอกกับพวก ที่วัดเขา บอกเฮ้ยนี่ใครไปวัดตะเคียนเลื่อน อย่าไปตินะว่างั้น <laughs> ที่นั่นเขาศักดิ์สิทธิ์ คนนั้นก็เอาไปเลย แล้วพวกที่มาบวชหน้าคนนั้นเขาก็มา แล้วเขาก็เลยมายกมือไหว้ แล้วเอาเลขพศไป เลยเขาก็ได้รางวัล เนี่ยได้รางวัล ในเรื่องปากเนี่ยสำคัญนะโยมนะ มันควรพูดก็พูดไม่ควรพูดแล้วก็นิ่ง มันเป็นสิริมงคล เนี่ยในตอนนี้ก็ฮือฮากันเยอะ เนี่ยเราที่เราต้องมาปรับปรุง อะไรใหม่ๆนี่ก็ ก็เนื่องจากว่ามีการฮือฮากัน ท้าวเวสสุวรรณ ทีแรกก็ จะมี ไอ้ ที่ตรงเขาหลวง ก็มาบอกอาตมาว่าจะสร้างให้สูง เท่าก็โน่นเลย เลยคนนี้ก็มีตรงนี้ก็ฮือฮากันเลย ก็มีพวกได้อะไรต่ออะไรกันในหลายอย่างเขา ก็เลยผมก็บอกว่าจะมาสร้างสูง ก็จะนั่นก็เลยยังไม่ให้สร้าง เดี๋ยวจะสร้างใหม่เขาบอกไว้งั้น ก็เลย เออเขาก็เลยได้กัน เนี่ยก็เลยมาปรับปรุงกันใหม่ เลยอาจารย์โนก็เลยบอกว่าหยุดไปก่อน ยังไม่สร้าง เขาจะสร้างให้สูง ก็เลยจะไปนั่นที่เขา ก็เนี่ยมาเรื่องปากเนี่ยสำคัญมาก เออเราพูดดีเป็นสิริเป็นมงคล ถ้าพูดไม่ดีโดนก็เลยเนี่ย แต่พอสร้างมาหน่อยเดียวใจนะเอาเลย <laughs> นี่ หลวงพ่อจะก็บอกให้จะมาให้คอยดูแลหน่อย พอหลวงพ่อจะย้ายไปอยู่วัดสุคตในปีนั้น เก้าเจ็ด พอเก้าแปด ก็ โยมมาเข้าฝัน บอกให้ปั้นท้าวเวสสุวรรณนี้หน่อย หลวงพ่อจะก็เอาปัจจัยมาให้จะมา แล้วก็พอดีมีช่างพอรู้จักขึ้นแล้วก็เลยบอกให้คนทำ เป็นงั้น แต่ทีเนี้ยที่ตอนทำเนี่ย มันก็อาจจะมีช่างหลายคนบางอย่างวันนี้มันก็เลย ทำให้นั่นไปนิดหน่อย แต่อย่างไรก็เรียกว่าเป็นสิริเป็นมงคลกับพวกเรา ที่มาช่วยกัน ก็เป็นสิริเป็นมงคล เรายกมือไหว้เราก็ได้บุญได้กุศล แต่เราไปตีก็โดน นะสมัยก่อนตรงเหนือนี่มันเป็นท่าหรือจ้าง เมื่อก่อนมันอยู่ท่าใต้นี่แล้วต่อมาก็ย้ายไปอยู่ท่าเหนือ ตรงนั้นก็ขึ้นตรงนั้น เราขึ้นมาไปหาปลามันก็เดินผ่านตรงนี้ เอาเลยเตะเลย ขากลับ เดินจะจะไม่ไหวเลยปัสสาวะไม่ได้เลย <laughs> นี่ เป็นอย่างนั้น เรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่องของนี้เรา ยกมือไหว้ไว้เรื่อยเป็นสิริเป็นมงคลกับเรา ที่พวกเธอมา ร่วมกันช่วย จัดทำมันนี้ขึ้นมาก็ป้ายมาใส่ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวว่าก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรบ้าง ก็พยายามก็จะให้มันเหมาะสมสักหน่อย วันนั้นก็ไปนั่งปกที่ พิษณุโลก